Hello everyone, today we are going to talk about ภูมิคุ้มกันก่อเอง If you know how many are they, you can find out in our video.
We sit back and relax.
Please enjoy our video.
ภูมิคุ้มกันมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
ภูมิคุ้มกันนะคะมีอยู่ 4 ประเภทค่ะ คือ 1. Active Naturally Acquired Immunity คือการสร้างภูมิคุ้มกันภายหลังการติดเชื้อตามธรรมชาติค่ะ
2. Active Artificially Acquired Immunity คือการเกิดภูมิคุ้มกันภายหลังการให้วัคซีนค่ะ
Passive Naturally Acquired Immunity นะคะ ก็คือการเกิดภูมิคุ้มกันจากการที่เราได้รับภูมิคุ้มกันโดยตรงโดยที่เราไม่ได้สร้างเองค่ะ
4 นะคะ Passive Artificially Acquired Immunity นะคะ คือการเกิดภูมิคุ้มกันจากการได้รับแอนติบอดีค่ะ
ข้อที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือภูมิคุ้มกันก่อเองค่ะ ไปดูกันเลย
สร้างภูมิคุ้มกันร่างกายนะคะ 1. ภูมิคุ้มกันก่อเองหรือว่า active immune เกิดจากร่างกายได้รับแอนติเจนแล้วได้รับการกระตุ้นให้สร้างแอนติบอดีขึ้นมาค่ะ ส่วนข้อดีนะคะก็คือสามารถอยู่ได้นานตลอดชีวิตค่ะ และข้อเสียนะคะก็คือใช้เวลาในการสร้างแอนติบอดีนั่นเองค่ะ
ค่ะ การนำแอนติเจนนะคะที่อ่อนกำลังค่ะ แล้วก็ไม่อันตรายนะคะมาฉีดนะคะ เพื่อกระตุ้นแอนติบอดีในร่างกายนะคะ เพื่อมาต่อต้านโรคไอกรดมาสร้างภูมิคุ้มกันโรคไอกรดไทฟอยด์แล้วก็อหิวาตกโรคค่ะ
ท็อกซอยนะคะคือการเอาสารพิษนะคะ ที่หมดสภาพความเป็นพิษแล้วมาฉีดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ อย่างเช่นโรคบาดทะยักค่ะ
โรคบางชนิดเมื่อเคยเป็นครั้งหนึ่งแล้วรักษาหายแล้วนะคะ ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันต้านทานต่อโรคนี้ทำให้ไม่เป็นโรคนั้นอีกต่อไป เช่น โรคอีสุกอีใสค่ะ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเซลล์ทีในร่างกายจะจดจำเชื้อโรคอีสุกอีใสนี้ได้ จึงกระตุ้นให้เซลล์ B พัฒนาไปเป็นเซลล์พลาสมาเพื่อสร้างแอนติบอดีให้จัดการกับแอนติเจนเชื้อโรคอีสุกอีใสนั้นค่ะ ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้เรียกว่าภูมิคุ้มกันก่อเอง และหลังจากหลักการของระบบภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติของร่างกายที่สร้างนะคะนำไปสู่แนวความคิดการฉีดวัคซีนเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันโดยใช้เชื้อโรคที่อ่อนแรงลงนะคะทำให้เป็นวัคซีนและฉีดเข้าสู่ร่างกายเพื่อให้มีภูมิต้านทานมากขึ้นค่ะ
ค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้จากคลิปของเรานะคะ ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ You like it? You can like, share, or subscribe this video. Bye bye.